ชพลวัฒนากิตตินาถนะครับ ขณะนี้เนี่ยอยู่ที่สยามพารากอนนะวันที่สอง เอ่อวันที่สิบเก้า นะครับ เป็นวันที่สองของการมาออกบูธที่นี่นะ ยังไม่ได้เข้าไปในบริเวณงานเพราะเพิ่งออกเพิ่งจะออก มาจากบริเวณงาน ออกมาก็ ออกมาก็มาไอเข้าห้องน้ำ <laughs> ออกมาเข้าห้องน้ำก่อน นะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศ ของพารากอนวันนี้ หลังโควิดเนี่ยเป็นยังไงนะ ก็ไม่ได้ดูทั้ง ทุกฟลอร์นะ เอาเฉพาะชั้นห้าอย่างเดียวก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะ เปลี่ยน เป็นกล้องหน้า นะ เอ้ยเป็นกล้องหลังโทษที <laughs> อ่านี่ นี่คือ นี่คือพารากอนที่ ชั้นห้านะ อ่าบริเวณงานก็ผมก็จะพาเดิน ก่อนที่จะเข้าไป ในงานนะครับ อันนี้รอบๆนะ รอบๆพารากอนของเราก็นะก็ดูเองก็แล้วกันมี น้องๆวัยรุ่นนักศึกษานะครับ มา นั่ง เคลียร์โทรศัพท์ <laughs> นะ ก็มันยุคสมัยมันเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ อันนี้งาน บูธของเขานะ ก็คือเป็น wedding เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงาน อันนี้เป็นฮอใหญ่ น่าจะเป็นสำหรับโชว์ นะ เอ่อเป็นการโชว์ก่อนที่จะเข้าไปชมบูธ สินค้าต่างๆภายในงานนะครับ อ่ะ อันนี้คนที่คนที่มาพารากอนชั้นห้านี่ก็คงจะพอรู้นะว่า ตรงนี้เป็นที่เขาติดแบนเนอร์ผลิตภัณฑ์นะของสินค้าต่างๆนะ โรงหนังมั้งตรงเนี้ยใช่ไหม คงจะเป็นโรง ทีนี้เราจะเข้าไปในบริเวณงานกัน นะ มี การแสดงสินค้าเออเนี่ยเห็นไหม ผมจะพาเดินออกทางขวาก่อนกันแล้วกัน นะนี่ครับเห็นไหม ก็ คึกคักนะ ก็ถือว่าคึกคักนะเออ เนี่ย เดี๋ยวจะพาเดิน เอ่อคือไม่โฟกัสร้านใดร้านหนึ่งเป็นพิเศษ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าเราก็ แบบชมผ่านๆนะครับ ชมผ่านๆไปเป็นงาน wedding เกี่ยวกับ บูธ งานแต่งงานของคู่บ่าวสาว ฉะนั้นวันนี้ คู่บ่าวสาวเขาก็จะต้องมาเดินช้อปปิ้งกันเยอะเลยนะฮะ อันนี้เป็นร้าน ขายเพชรนะครับ อ่าดูเอาเองดูเอาเอง อ่าแบรนด์ของใครดูเอาเองนะ นี่ชุดแต่งงานสวยๆเห็นไหม ชุดแต่งงานสวยๆนะครับ สูทสวยๆนี่ ชุดแต่งงานในโมเดลต่างๆมากมายเยอะเลยทีเดียวนะ เยอะมากหลากสีสัน อันนี้ก็เป็นเวทีเสียงก็จะอื้ออึงหน่อย ไอ้นักร้องเขากำลังร้องอยู่ เวทีนี้เขาเล่นมาตั้งแต่กลางวันละ ไอเรา ไอเราออกบูธอยู่นะก็ไม่มีเวลามามาเล่นหรอกไม่ไม่ ไม่มีเวลามานั่งดูนะ นี่ นักดนตรีแค่สองคนเท่านั้นน่ะเป็นไง ก็เล่น คลอกับบรรยากาศของการออกบูธเพื่อให้มันมี เสียงอะไรต่อมีอะไรไม่ให้มันเงียบนะครับ ก็เป็นไง นะก็ถือว่าโอเคนะ นี่แต่ละบูธก็มีคน มีคนเข้า นะครับเนี่ยแต่ละบูธก็จะมีคนนะมีลูกค้าผมว่า เขาคงจะขายกันคึกคักพอสมควรนะ เออ มันโอเคแล้วครับ เนี่ย อ่ะ อ่าดูดูดูผ่านๆดูผ่านๆนะ เป็นไงนี่ สวยนี่นี่เพชรเขาเห็นไหม เพชรเขาเป็นไงนี่ สวยผ่านๆนะดูผ่านนะดูผ่านนะ เห็นไหมนี่ร้านเพชรเห็นไหม เนี่ยเขาได้ขายนะงานเนี่ย เออ มันก็เป็นการ เปิดประเทศนะครับแล้วก็ได้ทำการค้าอืม งาน เอ่อ ออกบูธ จัดแสดงสินค้าลักษณะแบบนี้ในโรงแรมอมารี นะ อ่าเนี่ยผมพาวันนี้ผมพาเดินผมพาเดินเลาะออกมาทางนี้เลยนะครับ เมื่อวานไม่ได้เดิน วันนี้เดินพาเดินย้อนสอนมาทางนี้ นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ตัวหนังสืออ่านยาก <laughs> โรงแรมเหมือนกันนะ อันนี้ Marriott นะฮะ เอ่อ เจ ดับเบิลยู Marriott นะครับ เนี่ย อันนี้ อันนี้ Meridian Bangkok Hotel อันนี้โรงแรม อ่า บางยานทรีเหรอ บาง อย่าอ่านเลย <laughs> มันอ่านไม่ออก อ่านอ่านกลัวผิดนะ นี่อะไรเนี่ย เออ อ้าว นี่ ผมก็พาให้ดูผ่านๆนะ ก็คิดว่าคงจะ ได้ไอเดียนะครับ ได้ไอเดียสำหรับการจัดงาน ออก บูธ จำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆหรือเปิดตัวผลิตภัณฑ์ นะ ก็ มันก็เป็น ฟิลงานเขาก็สำหรับคู่บ่าวสาวล้วนๆนะครับ ที่นี่เห็นไหม เนี่ย นะ เมื่อวานดูเมื่อวานไม่ได้มาดูแบบนี้ แต่วันนี้พามาดูโซนนี้ ครับ เห็นไหมผ่านๆคงไม่เป็นไร เนี่ยเห็นไหมแบรนด์ดังๆเข้ามาออกแบบออกบูธกันเยอะเลยนะครับ สินค้าสำหรับ เป็นสินค้าสำหรับคู่บ่าวสาวนะครับเยอะแยะเลยนะเยอะแยะเลยอ่า
ลด
รับส่วนลด
อ่า ซื้อสองแถมหนึ่ง
ซื้อสองโอ้โหปังปังนานี้ปังแน่นอนเลย
แล้วก็
นะครับ
ครับคุ้มมากครับ เหลือตกชิ้นละประมาณ สามพันสามร้อยสามสิบสาม บาทเท่านั้น
นะไลฟ์เสร็จทักทันทีเลยนะเขาแถมนะซื้อสองแถมหนึ่ง
แล้วก็ มีคอร์สบ่าวสาวนะครับ พัฒนาบุคลิกภาพบ่าวสาว
ครับ
วันสำคัญของคุณพลาดไม่ได้
อืม
คุณไม่สามารถแต่งสองหน
คอร์สนี้ดีอย่างไร
อ่า
คอร์สนี้นะคะก็จะทำให้ทุกคนนะคะมา
ครับ
เรียนปรับบุคลิกของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการยืนการเดินการนั่งนะคะ
ครับผม
หรือว่าใครไม่รู้ว่าจะพูดในที่สาธารณะอย่างไรไม่ให้ประหม่านะคะเราก็มีเทคนิคมาบอกรวมถึงการเลือกเสื้อผ้าหน้าผมให้เหมาะกับบุคลิกของแต่ละคนนะคะ
อืม ครับ
นอกจากนี้ค่ะบุคลิกภาพดีไม่ใช่แค่ภายนอกนะคะ
ครับ
แต่อยู่ที่วิธีคิดและทัศนคติของคุณด้วย
อืม
มาเรียนกับคุณไนท์บอกเลยว่าคุ้มมากๆ
อ่า ดูวิทยา
ราคาปกติ สามหมื่นบาท
ดูวิทยากรก็มั่นใจแล้วใช่ไหม
นี่
ราคาปกติสามหมื่น
<laughs>
บาทนะครับลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เหลือ เก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับสองท่าน
ต่อเนื่องจากวันนี้ให้ได้กี่วันถ้าทักเข้ามา
ภายในเดือนกุมภาพันธ์จัด
ภายใน
ภายในเดือน
เดือน
มาเลย
กุมภาพันธ์ปังไหมปังไหม
แห่งความรัก
ปังไหมล่ะปังไหมล่ะ
ปังไหมไลฟ์นี้ปังไหมเออ
ปังมากใครเป็นแฟนพี่เวททักมาเลยนะคะบอกเลยว่าเป็น
ทักมาเลยนะเออ
เอฟ ซี พี่เวทนะคะจัดโปรดีๆในจัดให้ตลอดเดือนกุมภา
เออ ตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์โอ้โห
ขอบอกเลยว่า private course private course ราคานี้ไม่มีแล้วมีแค่ที่เดียว
เป็นไงสอนโดยสอนโดยครูไนท์
สอนโดยครูไนท์นะคะ
โอเค
มิสเอเชียแฟรนชิพฮ่องกงนะครับ
โอ้โหเขาเชียร์กันดีจังเลยคู่นี้
มิสเอเชียเฟรนชิพสองพันสิบเอ็ด ของฮ่องกงนะคะ
เอ
แล้วก็ Asia Supermodel Thailand สองพันสิบเอ็ด
อ
นะคะ
สุดยอดเลยนะ ครับ
Miss Thailand Asia Pageant สองพันสิบเอ็ด ด้วยนะคะการันตีด้วยตำแหน่งนะคะ
ครับผม
แล้วก็อยากส่งมอบความรู้ดีๆให้แก่ทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าพลาด
อืม
รีบทักเข้ามาเลยค่ะ
ครับเป็นคู่บ่าวสาวที่มีคุณภาพทัศนคติถูกต้องในการแต่งงานต้องคอร์สนี้เลย
ใช่เลยค่ะ
ใช่ครับ
นะฮะ
Personality Development for Bride and Groom ค่ะ
ครับผม
อย่าลืมนะครับ
<chuckles> ไม่น้อยหน้ากัน
Air Personal นะครับ
<laughs> ครับ
ราคาพิเศษนะครับ จนถึงสิ้นเดือนกุมภานะครับเดือนแห่งความรัก
เหมือนกัน ถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์
ใช่ อย่าลืมนะครับ นวัตกรรม Active Pure แต่งแต่งงานปลอดภัยไร้โควิด
ครับ
อ่า
แต่งปลอดภัยไร้โควิด ตัวนี้สำหรับคล้องคอ
ใช่
คู่บ่าวสาวคนละเครื่อง
ใช่
แล้วก็แขกที่มาร่วมงานอีกคนละเครื่อง มีแบบเครื่องใหญ่ๆไหมที่
ใช่ มีครับ มีใน
อ่าตัวไหนบ้างครับอ่า
เป็นเครื่องสำหรับติดในรถยนต์
ครับผม
แล้วก็สามารถใช้ในห้องห้องนอนขนาด สี่สิบ ตารางเมตรนะครับ
อืม
อันนี้ราคาเพียง สองหมื่นบาท
รถยนต์นี่ได้ทุกขนาดไหมฮะ
ได้ทุกขนาดจนถึงรถบัสเลย
รถเก๋งรถ ถึงรถบัสเลย ใช้เครื่องเดียวพอ
ใช่ ใช้เครื่องเดียวพอ
โอ้โห
แล้วก็ห้องห้อง
เจ๊เกียว เจ๊เกียวจะพลาดได้ยังไง
เจ๊เกียวจะพลาดได้ยังไงครับ
ไม่ได้เลยนะคะ
เจ๊เกียวจะพลาดได้ยังไง ช่วง เออนะฮะ
แล้วก็สำหรับบ้านที่มีผู้ป่วยผู้สูงอายุนะครับผู้ป่วยติดเตียงตัวนี้เลยครับ
ครับ ครับ เครื่องนี้เลยคือ
Fresh Air Cube นะครับ
Fresh Air Q
อ่าสำหรับห้องสูงสุดถึง
อ่า
หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตร
โอ้
น้ำหนักเบามากเพียง หนึ่งจุดหก กิโลเนี่ยผมยกมือเดียวได้เลยใช่
กล่องเล็กๆแค่นี้ คล้ายๆลูกเต๋า
ใช่
คุ้นเคยกันดีมาก
ใช่ แต่ฆ่าเชื้อโรคได้
สามารถ ครอบคลุมพื้นที่
หนึ่งร้อยสี่สิบ ตาราง
โอ้โห นะฮะ
มีใบรับรองเรื่องการฆ่าโควิด สิบเก้า นะครับ เอ็ม อาร์ เอส เอที่เขาเรียกว่าติดเชื้อในกระแสเลือด
ครับ ครับผม
มาเชื้ออีโบลา เชื้อเมอร์ส
ครับ
แล้วก็โนโรไวรัส
ครับผม
นะครับ สามารถฆ่าเชื้อโรคอุบัติใหม่ในยี่สิบ
โอ้โห
ปีนี้ได้หมด
เป็นนวัตกรรม
ขององค์การนาซาจากสหรัฐอเมริกานะครับ
หนึ่งเดียวในประเทศไทย
หนึ่งเดียวในโลก
หนึ่งเดียวในโลกด้วยอ
ที่มีใบรับรองจากองค์การนาซานะครับ
ืม สุดยอดจริงๆเลย
ครับ
มี มีอีกไหม มีไหมมีอะไรจะโชว์อีกไหม
มีฮะมี
นี่นี่ไซส์นี้ใหญ่ขึ้นมา
อ่าไซส์นี้คือไซส์ใหญ่ครับสำหรับพื้นที่
โอ้โหนี่นี่นี่
สองร้อยแปดสิบ ตารางเมตร
ครับผม
นะครับ ตัวนี้
อันนี้เจ๋งยังไง
เจ๋งยังไงฆ่าโควิดได้เหมือนกันภายในหนึ่งนาที
ครับ ครับ
ฆ่าได้ห้อง สองร้อยแปดสิบ ตารางเมตร
สองร้อยแปดสิบ ตารางเมตรตารางเมตร
ถูกต้องครับ สองร้อยแปดสิบ ตารางเมตรห้องใหญ่
โอ้ครับ ครับผม
ครับ แล้วก็ถ้าสนใจนวัตกรรมของเราสแกน คิว อาร์ Code
สแกน คิว อาร์ Code นี้
รายละเอียดทั้งหมดจะอยู่ในนี้รวมทั้งใบรับรองการฆ่าโควิด
นะฮะ
สิบเก้าด้วย
ครับสแกนเลยนะครับ สแกนเลยนะครับ ตรงนี้เลย
ครับ
ก็ติดต่อกับพี่
นกครับ
พี่นกโดยตรงได้จากสแกนนี้
ศูนย์เก้าเก้าห้าสามห้าสาม ห้าสี่สี่
แล้วก็แน่นอนมาจากไลฟ์นี้
บอกว่ามาจากพี่เวทไลฟ์พี่เวทได้ลดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม ไลฟ์พี่เวทลด สิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห
ครับแล้วก็ตัวนี้ซื้อสองซื้อสามไม่ซื้อสองแถมหนึ่งครับ
ใจถึงใจดี ซื้อสองแถมหนึ่ง
ครับผม
เครื่องเล็กนะห้อยคอ
อันนี้อันนี้ลายนี้ลาย contact อันนี้
อันนี้ลาย contact อันนี้ครับ
ครับผม
ค่ะลาย contact อันนี้นะคะ บอกว่ามาจาก เอฟ ซี พี่เวทนะคะ
ครับผม
รับไปเลยโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ แบบนี้ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
จัดไป
ต้องครับ
จัดไปเลย
นะครับ
ถูกต้อง
ค่ะ
โอเค
ครับ
ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับั
คร บ
คลิปดีๆ มีประโยชน์ไลฟ์ดีๆ มีประโยชน์วันนี้นะฮะ
ใช่ใช่
นะ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ ฉะนั้นวันสุดท้ายแล้วก็จะต้องขอ อ่ะ ปิด ปิดไลฟ์ด้วยคู่บ่าวสาว
โอ้โห
สมงาน wedding นะ wedding งาน wedding เขา คู่บ่าวสาวหล่อสวย คุณไนท์แล้วก็พี่นกนะครับ ของเราตรงนี้เลย ลาไปก่อน บ๊ายบาย
เดินรอบยังพี่
รอบ